ตำดากผู้ใดก็ขอโทษได้หลาย จิโป่มไหม งามๆเลยครับ ฟังทั้งนี้เด้อโซนทั้งเขานี่นะใกล้ๆ กับด่านขึ้นนี่จิโป่มหลายแฮง เบิ่งจิล่ะเต็มมายะเลย ไปแล้วโอ้ยน้ำลงหลายเห็นเป็นเกาะกลางแล้ว มีหยังก็ได้มาเบิดซุแนวเลยมีหยังก็เอามาเบิดซุแนว ได้ปลาขายปลาได้ปูขายปู ได้บักฮวงก็เอาบักฮวงมา เราออนซ่อนปลาออนซ่อนหอยหน้าหอยกี่กระต่ายแล้ว เจ้าเอิญหอยหน้าหอยหน้า มีเบิดซุแนว ได้หยังก็ได้มาเบิด อีหยังนี่อ่านว่าจังไดพี่น้อง แมงคาม จิปมจิปมกินเท่าละบักละ หันจิปมมันกินเท่าหัน <laughs> คันเด็ดตื่นบ่ค่ะ <laughs> ป๊าด อันนี้เขาเอิ้นหยัง บ่ นางบ่ นางพึ่ง อีนางมันแซ่บครับ เอาไปขั่ว ครับเอาไปขั่วก็แซ่บอูก็แซ่บ อุ้ยน้ำผึ้งบ่นี่ เจ้าขายขวดจังได ห่วย
ขวดละ100จ้ะ
<laughs> ขวดละ100น้ำตาลแพงกว่าน้ำผึ้งแล้วว่าผสมแล้วว่า <laughs> น้ำผึ้งมันหาง่ายกว่าน้ำตาล เอ้ย ปาดหยังเด้อบัดนี้
เปลือกไงเปลือกไงเอาไปนั่น
พ่อเขาเอิ้นหยัง เผือก
ตัวจะซื้อบ่อยลิ ฮะ ตัวสิเอาบ่น่ะ
ถ้าเจ้าปลูกแนวใดเนาะมันคือเป็นหัวจังซี่
สิได้ซื้อบ่ปีนี้น่ะ
โอ้เผือกอ้อยเออแม่นแหละผมเคยเห็นอยู่ผมลืมชื่อ เผือกอ้อย โอ้เราไปถือคือ เผือกอ้อย น้องงัวน้องควาย กบไห้กบนา ป่าธรรมชาตินี่แหละของขวัญจากธรรมชาติอาหารจากธรรมชาติครับ เพิ่นหามาขาย หลายขนาดเลย ขยันขยันเล็กหน่อยบ้านเพิ่นก็ได้ จราจรติดขัดมื้อนี้คนหลายเด้อผลเพิ่นย้ายไปฮอดทางนอกเดี๋ยวผมพาไปเลาะเบิ่ง หลายมื้อนี้ก็สิเป็นกระปูแล้วก็ปลาโขง นี่ กระปูนี่กระปูกระแป้งนี่ สีสันยามเช้าครับเป็นตะเบิ่งคือหยังไงเด้ เห็นละเด้ออันนี้ แม่ขายจังใดนี่ นี่ละนี่
อันนี้นะ
ซาวบ่
แม่นจ้ะ
เอาให้แน่ โอ้ยขอเอาเมื่อตำ บักเมาอันนี้มันตำแซ่บเลยครับมันบักเมาบ่ล่ะ บักเมาคือบักเมา แล้วหัว บักเมาครับเกิดขึ้นกันบ่บุ บักเมาบักเมาน้อยน้อยมันตำแซ่บบ่คือ คัน บักใหญ่ บักใหญ่ในมันแข็ง
คือพริกไทย
แม่นบ่แม่นพริกไทยบ่ อ๋อแล้วบ่ตัวขายนะ
ตัวเฮ็ดได้
อีหยังล่ะหันในกระตาเจ้าหัน มันคือขันจิโป้มบ่
บ่มี มีแต่อันนี้
หน่วยนี้เสียงจิโป้มขัน
เด้
โอ้อยู่นี่20 บาท
จะได้บาท
บ่มีเงินทอน เอาฝากไว้ข้างหลังเด้อผมสิย่างอ้อมมาให้ผมแล้วมาเอา ซื้อหยังอีกเนาะวันนี้ใช้สิได้ทอน
ตองนี่เด้มาซื้อเลย ตองไปลาบ
ปลาตองมันสิได้หาแนวใส่ได้นี่
หาพักอีกแล้วเจ้า
ซอยใดเนาะซอยนี่ จิโปมพี่น้องจิโปม จิโปมจิรอจินายจิโกงเอิ่นบ่คือกันเด้อ เอาเรากำลังใส่สมาธิในการนับอย่างขมักเขม้น เฮากันเลาะไปนี่ล่ะ โอ้ไฟแดงดูขนาดเลย
ถุงละ50
ถุงละเท่าใดก่อนนี่50อุ้ยบะเสื่อมถุงละ50 บาทเอาไปหนึ่งกระแซบครับนี่หนึ่งก็ได้ทอดกระเทียมกระแซบ ปลาน้ำโขงบ้านเฮา
โทษนะจ้าโทษเด้อแม่โทษนะจ้า
ขายเป็นโลบ่นี่
จ้าเป็นโลจ้า50
โลละ50ปาดงามแท้เท่าไหมเหรอ
ยายนั่นน่ะลงมา
จราจรติดขัด ไฟแดงครับจะน้อยจังไฟเขียวแม่ถ่ายจะเข้า <laughs> ถ้าแต่กับบูมา <laughs> เอ้ยหัวควันกันละบาดอุ้ยลาดฟาดอยู่แม่ขาไหม ตะอ่อนซ่อนครับ
เท้าติดเท้า ปลาเสื่อมปลาเสื่อม ปลาเสื่อมปลาแดงจ้า
มาแล้วนะพลกั้งห่มแล้ววันนี้แดดออกแล้ววันนี้ อบอุ่นครับรอไปรอมา
พระเจ้าจะได้10 บาทวะ
จิโป่มหลายหลาย
50จ้า
นับใหม่ๆสดๆครับ <laughs> จับมาหมู่บ้านนี่แหละว่านับมื้อนี้ สอนบรรยากาศมื้อนี้เขาจะเอาได้ปลาใหญ่หลายแห่งทั้งผุนกับปลาเข่ง อันนี้ปลาหยังบุนี่ ปลาหยังนี่
เอ้ยไปหยัง
เขาเอิ้นปลาหยังแนวนี่ปลาใน
ปลาใน
ปลาในปลาดมื้อนี้มีแต่ปลาใหญ่ทั้งผุนกับ6 โล 7 โล ปลาเข่ง ครับ ยามนี้เขาจะเอาได้ปลาใหญ่เนาะ ตลาดไทยลาวธาตุพนมอำเภอธาตุครับมันสิมีพร้อมกันอยู่2นัดมื้อนี้ท่าอุเทน ผมสิเรียน2ตลาด <laughs> ออกจากนี้สิเข้าท่าอุเทนต่อครับ เอาบรรยากาศมาฝากว่าอยู่พุ่นมันสิเปิด8 โมงนะอยู่นี่เปิด6 โมง ไว้เรา40 บาทนี่ ไว้ครับไว้ ไปไวๆจักหน่อย กุ้งแล้ว
กุ้งปลาหอย
เอาไปขัวด้วยเนาะ กุ้งสดๆยังเป็นๆอยู่ มันยังเต้นอยู่เด้อคันพายอยากได้กุ้งเต้นมาซื้อเอาย่ำนี่แหละ ตอนนี้มันยังเต้นอยู่
ปลารถเต้นเด้อ
<laughs> อันตัวเล็กน้อยมันห่อนแดดมันก็เศร้าเต้น <laughs> แม่ค้าได้สิเต้นแทนบัดนี้แม่ค้าห่อน หลายอีหลีครับ
ปลาเด้อปลาเด้อปลาเด้อ
ใหม่ๆสดๆเลยโอ้สอนบรรยากาศเด้ อาหารบ้านเฮา ตอนนี้ก็มีถือว่ายังหลายอยู่ โอ้ ปลาเขาเจ้าเลือกปลาหน้าบ่เนี่ย โอ้ติโท ปลาครับปลาครับเลือกคุณนะว่ามันแจกฟรีโอ้เต็มเลย ยามนี้เขาเจ้ากองปลาเด้เขาเจ้าสิเกี่ยวเข่านะ คำว่ากองปลาเอิ้นคือกันว่าพี่น้อง แบบเปี้ยงน้ำออกจากให้หน้าสิเกี่ยวเข่านะเจ้าเอิ้นกองปลา
โลเท่าไหร่ลูก140
อ๋อปลาดุกมีแต่ตัวงามๆแม่มีแต่อุ๋ยงามๆเลยแม่ปลาหน้าเนี่ยหั่น
อยากออมเนี่ย
ออมเนาะเออแม่นความแม่แล้วล่ะ คือสิออมคือสิเสียบยังแล้วบัดนี้ห่วย <laughs> เจ้าคือสิทธิ์ว่าทางพี่
ตกใจ
<laughs> ตกใจ เออต่อหลุมครับต่อหลุมตัวใหญ่ๆนี่ โลเท่าไหร่บ่ตอนนี้มันแพงได้นี่ บ่แพงเอามาขายอยู่ เท่าไหร่ก็600
100 บาท
เฝ้ากินเด้อมันสิเบิดแล้วเด้อพี่น้อง
เบิดแล้วขี้ไล่เลย
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
มันสิแก่แล้วเนาะ หลายคัก ต่อครับต่อ มาเสือโหลดต่อได้ต่อเอา มักพร้าวหน่อไม้ ปลาน้ำโขง กระปู มีหอดไข่มดแดงบาทนี่ บุ้ย
คืนนาพันเจ็ดพัน
จื้อเด้อบาดนี้
บ่ได้เบิ่งดินเลยเนาะ
ปลามัดบ่นี่
แม่น
ไส้หรือเปล่า ไส้บ่ ไส้แล้ววะ
แม่นแล้วแม่
ปลาทงปลาทงปลามัด ปลาเนื้ออ่อนหลายๆ พระเจ้าได้ปลาหลายๆ
เอารถบอก
ปลารสปลารสปลารสปลาลาด โอ้หลายปลาปลาน้ำโขง เฮาไปนี่แหละไปเรื่อยๆเนาะมันออกบ่ได้เด้ เฮ็ดจังไหนได้ <laughs> เข้าแล้วออกไม่ได้ต้องไปอย่างเดียวนะ โทษเด้อ ตำดากผู้ใดก็ขอโทษได้หลาย จิโป่มไหม งามๆเลยครับ ฟังทั้งนี้เด้อโซนทั้งเขานี่นะใกล้ๆ กับด่านขึ้นนี่จิโป่มหลายแฮง เบิ่งจิล่ะเต็มมายะเลย จิโปมพี่น้องจิโปม จิโปมบักบกกบหน้า จิกอย่างในบุหลายแนวตัวต่อน้องงัวน้องควาย
ครบหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย มีเบิดมาแจนี่ บ่ได้ไปใส่ดอกใบขันมานี่มีเบิดสุแนวล่ะ ต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านนาอาหารอีสานอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาล ของขวัญจากธรรมชาติ ขุดมาก้นมาคนละที่โปมก็ได้อู้หลายขนาดเลย เสียบจุบจุบจุบ เตรียมถุงใส่จิโปมแน่นอนเลยจิโปมจิรอครับเพื่อนเอิญนะ
จิโร่จิโร่ ที่โปร่ง
จิรอจิรอ ไปทางหนองคายเมื่อวานเขาเจ้าเอิญจีนายเขาเจ้าว่า
ที่นาย
เพื่อนเอิญจิโปมมาหรอวะจีนาย เอิญมาคือกัน ยังเนาะบาท ออกบ่ได้คัก
นอนเข้าต้นมันอยู่
ป้าติโท ออดซ่อนบรรยากาศออดซ่อนคนเขาเจ้าคือมาหลายแท้ แม่ค้าก็เตรียมลาดฟ้าจะดังผลคนก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับบรรยากาศยามเช้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม อ๋อติโท กล้วยก็มาเป็นบีพุ่น กล้วยก็มาเป็นเครือ ผมเลาะละละ เทื่อหนึ่ง อาหารคนหลายเขาบ่ได้ อันเท่าไดแม่ข้าวหลามนี่
50 บาท
เอาอันนึงนี่อันนึงอิ่มพอดีเลย ข้าวหลามใหญ่ข้าวหลามแซ่บ คือบ่ค่อยเห็นปานใด
ขายงานส่งเฮือเด้
บ่สมพอ
แถมสีนี้ให้เด้อ
ขอบคุณครับ เอาทำแม่นี่เด้อ
60บ่
เอา 50เอา50ก็ได้60ก็ได้เอา
แถมให้อันหนึ่ง เอา60มันมีเงินทอนเขาว่าสิบ่ว่าหยัง
เอามาโลด60พนละ
เออมันเหลืออะไรเงิน
เนี่ยนี่เสียไปจ่ายเพิ่นนี่
มันมีเงินทอน
เพิ่นก็บ่มีเงินทอนคือกันทั้งในหั่น
ทอนไปปีนี้
ครับบ่ว่ากันดอกคนมันหลายเนาะแม่เนาะ
ใจเออ
เอิ้ดข้าวหลามเรา
ไม่ใช่ขายมันเบิดเลยได้ยาย
จังไหนสิเข้าได้เอาเงินไปจ่ายเขาเจ้าบาทนี่
แล้วรถวิโก้ป้ายทะเบียน667นะ
บ่ได้อยากเข้าไปดอกแต่ว่าสิได้เอาเงินไปจ่ายเพิ่นบัดนี้ปาดคือสิได้เนาะบัดนี้ ปวดโพบัด <laughs> เส้นเขาเจ้าไว้อยู่กลางตลาดพุ่นพี่น้องเอ้ย จังไหนเขาสิไปฮอดกลางตลาดเนาะคนขึ้นหลายแท้เนาะ มาถ้าแม่ขึ้นมาก่อน ดีกันเอาเด้อบัดนี้ คนหลายครับ ปลาน้ำโขงหนูนาแล้วยามนี้ พุ่นละกลางตลาดพุ่นละผมเส้นเราไว้โอ้ยเอาละเด้อบาด ถ้าผมมีเงินทอน เอายังผ้าเลาะไปนำเอา
งามงามสดๆเลย โอเคตามนั้นตามนั้น
จังเป็นจัง
นอกนอกมันอะไร
มีหอดน้องในน้องนอก น้องควาย
ทอยมา50 บาท 300ครึ่งกิโล150
ปูนาหลายขนาดครับเขาเจ้าก็จีแบบใส่เป็นตรงเป็นรีเป็นไส้นะมันเข่าหลายมันก็เลย สิได้ขึ้นเทิงเลยบ่นี่
จะโทรหาเรา
ตัวผู้คือตัวแม่มันแซ่บแม่
ตัวผู้กับมัน
ผู้กับมัน
ตัวแม่กับไข่
ผมไปเส้นเขาเจ้าอยู่กลางตลาดจะนี่สิไปได้บาทนี่คนมาหลายแท้ แดดเริ่มออกแล้ว
ก็เองมาแต่หาโล
ปาดมีแต่งามใหญ่ๆนี่แต่ตัวงามใหญ่ๆบัดนี้ เขาจะใส่ความสามารถจังได๋สิไปฮอดทางกลางได้เนาะบาดนี้เนาะ ไปเส้นเขาเจ้าไว้เขาเจ้าสิจมเด้มันอยู่กลางตลาด ไม่แข้งข้าวสาร เริ่มแดดแล้วครับ ตลาดไทยลาวตลาด เสาร์วันจันทร์และก็วันพฤหัสบดี เฮ้ยโลกเนี่ยแหละเว้ย จิบโปมจิบโปม อุ้ยคนหลายขนาด จิบโปมเล่า
กำลังรออยู่
ขันมานี่ก็เลาะเสร็จแล้วอ่อนซ่อนบรรยากาศอ่อนซ่อนแนวปัญหามาขายเด้ ใส่เนาะแม่ค้าพูดเฮาเส้นไว้ <laughs> เส้นเลยครับโอ้ยได้บ่ พุ่นเป็นตะมวนเดี๋ยวทั้งเครื่องพุ่น
ต่ออันกองเขาเลยต่อเนาะต่อนี่นะ
กองเขาลือ ไปบ่ได้บัดนี้โทษเด้อครับ
200เอาบ่
เฮาก็มาได้ไหมค่ะกำลังหาหม่องกอง ปลาเราคืองามแท้มาใหม่ๆครับพออยากได้ปลาซิวปลาขาวเอาไปอู กุ้งแล้วก็เต็มกระตา พึ่งมาครับใหม่ๆสดๆยุบใหม่ๆอุ้ยยังเต้นอยู่ยังเต้นอยู่
เต้นเด้อกุ้งเต้น
กุ้งเต้นกุ้งเต้น กองเท่าไรบุเราขาย50 บาทโอ้เห็ดยุบใหญ่เติบ ยุบละ50
ปลารถ
ปาด น้องงัวน้องควายกันหลายครับปลาน้ำโขงกันหลายมีหอดเห็ดไข่ไหม เห็ดตะไคร่ออกย่ำนี่พี่น้อง มันก็แซ่บมาแล้วมันบ่ได้กินดนครับ
โลละ500จ้ะ
เราอยู่ใส่เนาะ <laughs> ผมไปเส้นไว้พุ่นละกลางตลาดเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆครับ
น้องโน่นน้องควาย อะไรแหนมอยู่ ต่อก็ ข้างใหญ่ๆกิโลเท่าไหร่คะน้องน่ะ
โลละ330ไข่สาบักใหญ่ๆ ต่อครับทางนี้
ต้อนนี่เด้
อ๋อพี่โถ พี่จะพาบูไปพี่น้อง จราจรกับติดขัดจักหน่อย ขอโทษขออภัย ในความไม่สะดวก <laughs> เฮ้ย ใส่ระบาดนี่จื้อเราได้บ่เนาะ
ปลาจ้าปลาจ้า ผักกาดเขียวปีผักกาดโต๊ดแล้วก็ผัก
บังข้าวหลามข้าวไหม้ อีหยังบุบังนั่นก็ข้าวหลามบ่หั่น เจ้าเราวะครับ หาใจหนีเพิ่นก่อน
มันผมกว่ากัน มันต่างกันอยู่ดอก
จื้อแล้วบ่ได้ละบัดนี้เอ้า เราหายน้ำกลนซะเนาะ ผมไปซื้อน้ำเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินทอน
แล้วมาแล้วบ่เป็น
ก็เลยได้ลบมาอีก
มาหรือยัง
แต่ว่าหันจื้อแม่ค้าบ่ได้บัดนี้มันหลายหลาย <laughs> บ่พันว่ากันเด้อ
ซื้อปลาเด้อค่ะเด้อ
ปลาเด้อค่ะแล้ววะ
50 บาทจ้า
อาหารตามฤดูกาลช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวเดือนตุลาคม แมงจิโป่มแมงจิลอ
มีหลายแมง
จังว่าผมหาแม่ค้าเส้นแล้วว่าอยู่ไสก็ยังว่าบาดนี้
จักบาทอันนี้
จื้อแม่ค้าบ่ได้ ขายดีว่ามันเทน้ำเททาทั้งพี่ขายผัก โอ้แล้วคือเฮ็ดกงดีแท้ จิลอ จิลอจิโป้ม พูดมาจากนั่นใต้ดินพุ่นละ แม่นคือบ่แม่นเนาะ
แม่นแล้ว
นั่นละข่อยเลาะมาแต่กลางตลาดพุ่น โอ้ย ไปแลกเงินร้อยเหลือ20 บาทเห็นบ่ แลกกี่หลีได้หั่น
เคยมีอาการแล้วก็เลยมี
อุ้ย พอแล้วแล้วบาทนี้ เมื่อได้บาทนี้ <laughs> ขอย่านเจ้าให้คอย ขอยเราบ่กล้าไปใส่ขอยเลาะมาตั้งแต่พูน เอาพอแล้วล่ะพี่น้อง แม่ค้าเขาก็มากันหลายเติบ บรรยากาศยามเช้าครับตอนเช้าๆครับตลาดนี้เปิด6 โมงเช้า แม่ก็เขาก็มา คนนะโอ้นี่ก็มีบ่นี่คือโพดเถอะ
มาเด้อลูกหลานเด้อ
โอ้ย
จิโปมเด้อ
รอให้มันทั่วเด้อผู้ใดมาซื้อก็ได้
มาเด้อมาเด้อซื้อจิโปมจ้าลูกหลาน
พูดนะ
ตรงละ120
อ๋อคือเกียงแค่น้อยๆนี่ อุ้ยเขาก็มาทำแม่พอดีทั้งในขายเบิดบาทนี่ <laughs> คากอีหลีครับ บรรยากาศวันนี้รู้สึกว่าคึกคืน ก็คู่มือนะบางทีล่ะสอบยังก็สอบหอย หอยแน่บักกอแน่ ยังขึ้นมาเรื่อยๆ เขาก็มาครับน้องไม้ครับเขาก็มา เขาก็ออกมาแต่ปลาใหม่ๆ
สองขั้นซ้อนเลยที่เข้ามาได้เลยนี่
ไปบ่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาก็ได้จิโปม อุ้ยคนหลายไปเรื่อย ทางในก็มีได้พุ่น เต็มมายะอยู่พุ่นมื้อนี้ของ ขายหลายแห้งครับ ออกเมื่อแล้วพี่น้อง คนหลาย <laughs> คนหลายแห้งเขารอบ่ได้ โอ้ย มันซ้อนแห้ง นี่ทางนี้ข้างนอก จีโปมจีรอ ตอหอย มากล้วยพุ่นนะเต้มายาอยู่
วันนี้นำสมุนไพรต่างๆมาเผยแพร่ความนิยมให้พ่อแม่พี่น้องของเรา
กล้วยวีละ20วีละ15 บาท เลือกได้ปาดเอาเองก็ได้บัด
ร้อนน้ำอุ่นมาแจกให้พ่อแม่พี่น้องของเราได้กินฟรีครับไม่ต้องเสียเงินครับ กินกันฟรีๆแจกให้พ่อแม่พี่น้องได้
ปลาเราปลาตอง
คุณประโยชน์และสรรพคุณของยาสมุนไพรไทย พี่น้องคนไหนครับที่ว่าปวดขามากๆหรือว่าปวดตามข้อปวดตามกระดูกปวดตามหัวเข่าปวดตามเส้นตามเอ็นมึนๆชาๆ